ศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำ ส่งมอบข้าวสาร หนึ่งร้อย ถุงและน้ำดื่มให้กับวัดพระบาทน้ำพุ เพื่อช่วยเหลือในเรื่องของอาหารแก่ผู้ป่วยเอดส์ที่ศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำ ซอย สิบเจ็ด มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สินแสธีรพัฒน์ เตชะชัยพัฒน์ หรืออาจารย์ใหญ่ประธานศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำ เป็นตัวแทนศิษยานุศิษย์และสาธุชนผู้ใจบุญที่ได้ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ในวันงานทิ้งกระจาดประจำปีของศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำ เพื่อส่งมอบให้กับทางวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี นำโดยพระราชวิสุทธิประชานาถ หรือเจ้าคุณอลงกตติกะปัญโย เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุประกอบไปด้วยข้าวสารถุงละ ห้า กิโลจำนวน หนึ่งร้อย ถุง รวม สิบ กระสอบ น้ำดื่ม สิบ ลัง มีซั่ว ห้าสิบ ห่อ และขนมอีก ห้า ลังให้กับทางวัด เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในเรื่องของอาหาร ซึ่งปัจจุบันเรื่องของเงินบริจาคมีเพียงพอต่อการดูแลผู้ป่วย แต่สิ่งที่วัดกำลังทำคือพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้ป่วย เพราะทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามีตัวยาและและวิธีการรักษาผู้ป่วยเอดส์ให้ดีขึ้น แข็งแรงได้มากกว่าอดีต แต่เมื่อผู้ป่วยทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม จึงทำให้วัดพระบาทน้ำพุต้องดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ นอกจากนี้ทางวัดพระบาทน้ำพุยังได้รับดูแลและช่วยเหลือผู้พิการที่อยู่รอบวัดพระบาทน้ำพุอีกหลายหมู่บ้าน โดยในทุกๆเช้าทางวัดจะจัดปิ่นโตอาหารออกไปส่งให้ผู้สูงอายุคนชราผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในทุกๆวันอีกด้วย ทั้งนี้สาธุชนผู้ใจบุญท่านใดสนใจจะบริจาคเงิน หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น สามารถติดต่อกับทางวัดพระบาทน้ำพุได้โดยตรงที่โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ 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 หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ โทรสาร ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก หก สี่ หก สำนักงานโครงการเมตตาธรรมค้ำจุนโลกวัดพระบาทน้ำพุ
ครับสวัสดีสาธุชน และศิษยานุศิษย์ ในนามตัวแทนศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำในวันนี้ ได้ นำข้าวสารอาหารแห้ง และน้ำและ สิ่งอื่นๆไป ร่วมบริจาคให้ทางวัดพระบาทน้ำพุ ทางวัดประสานงานมาว่า ทางวัด ขาดข้าวสารอาหารจำนวนมากเพราะ ผู้ป่วยรักษาแล้วมียาดีก็ยังประทังชีวิตไปอีกนานทางวัดก็ขอบริจาคข้าวสารทาง ศาลเจ้านาจาก็ได้ ข้าวสารอาหารแห้งจำนวนหนึ่งร้อยถุง และน้ำ และขนมและอื่นๆไปร่วมที่ วัดพระบาทน้ำพุ ในนามตัวแทนศาลเจ้านาจาขอขอบคุณ ศิษยานุศิษย์และสาธุชนทุกท่านที่มาร่วม บริจาคข้าวสารอาหารแห้งในวันงานเทกระจาดประจำปีของศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญในการงานหน้าที่สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน